<coughs> กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกันนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้คือเราไม่ได้รับของไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือ วันนี้เอาง่ายๆนะครับ คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยกับเกมเพิ่งมา login เข้ามาในตอนเย็นเนี่ยแหละครับ ก็เป็นเวลาประมาณ 5:20 โอเคแล้วกัน วันนี้ผมก็จะมา เอ้ยเมื่อกี้นะตอนที่ผมเข้าเกมมาเนี่ยผมเห็นรูปของกาโร่นะครับนักล่าฮีโร่กาโร่เป็นให้สะสมชิ้นส่วน รู้สึกจะเป็นอะไรผมอัดคลิปไม่ทันแล้วผมกดกากบาทไปลืมดูเลยนะ โอเคนะ อันนี้คือต้องรับนะ ผมชอบมาก มันให้เยอะอยู่อ่ะ โอเคไปครับ เรียกคือจริงๆอยากเสีย60เพชรนะแต่เฮาวันนี้เราจะต้องทุ่มหมดตัวไหมน่าจะต้องทุ่มหมดตัว แต่ถ้าหมดตัวไปก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีเขาเรียกว่า บนอื่นไม่มีเล่น ผมจะดูยังไง เดี๋ยวกิจกรรมเสร็จ นี่ลึกลับไม่ใช่ ตัวละคร แข่งต่อภาพนี่ไง กาโร่นักล่าปีศาจผมว่านะ เห็นไหมเขาบอกกาโร่ ฮีโร่นักล่าผู้มีศิลปะยอดฝีมือ เร็วๆนี้โอ้โหผมว่า ชิวๆอันนี้คือ อ๋อเสียตังค์แน่เลยผมไม่เสียคือไม่เติม ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ทำที่มันแจกฟรีทุกวันทุกวันไปก่อนถึงเราจะมาจริงจังกับทีมของผม มาครับได้อะไรโอ้โหการ์ด EXP เฉพาะมา ไม่เป็นไร ถ้าสมมติผมสุ่มการ์ดเหลืองมาแล้วได้ SSR นี่โอ้โห SSR มากครับผู้ทำลายทะเลลึกแรง N ก็ไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้ไม่เท่าไหร่ มันเป็นแรง N เองนะครับมันเป็นคลาสไม่ใช่มันเป็นระดับ N ความจริงในหนังก็มันในการ์ตูนมันไม่มีคลาสนะครับมันจะเป็นไวรัสระดับอะไรก็ไม่รู้ผมไม่มั่นใจ อันนี้เดี๋ยวผมมาเล่น เดี๋ยวไซตามะ โอเคได้มาประมาณหนึ่งวู้ได้เหรียญตาไซตามะมาค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่แต่ถ้าใช้150อันก็โอ้โหอันเดิม เห็นละแค้น ไม่เป็นไรครับมาอีกอันนึงใหม่ดิโอ้โหอันเดิมอีก โอ้โหบวกความเร็วเพิ่ม10นะครับ แล้วก็จะมาดูที่ภารกิจกันก่อนว่าผมจะบวก อย่างแรกเลยผมบวกดูทีวีไปแล้วก็ นี่ นี่แล้วก็นี่โอเคประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ทักษะเนี่ยก็จะประมาณหนึ่งโอ้โหอุ้ยอัพได้พอดีเลยพุ่ง เรียบร้อยเหลือ0คิดคอนทั้งคีแต่ผมอัพอันนี้เสร็จแล้วมาอัพอันนี้นะ ค่อยๆไปค่อยๆไป มันก็บวกเยอะอยู่นะทีนึงนะโอเค ตอนนี้ผมมีคะแนนประมาณหนึ่งแล้วก็คือง่ายๆวันนี้อาจจะถึง 120,000 โอเคเรามาดูที่ทีมผมเลยแล้วกันผมยังจัดเหมือนเดิมเลยนะเหมือนเมื่อวานเลย มันเซตเหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกอย่างนะเหมือนเดิมหมด แต่สิ่งที่เหมือนเดิมครับคือวันนี้ผมจะมาดู จะเหมือนหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้จริง อันนี้คือมันอัพได้ใช่ไหมโอ้มันเหลืออยู่แค่นี้จะอัพเถอะแล้วก็อัพดาวยังไม่อัพนะผมเก็บไว้ให้มันเยอะๆก่อนนะ ยังอัพไม่ได้โอเคมาดูที่ Tank Top Master ของเรา Tank Top Master เรามีอันเนี้ย น้อยมากนะครับ ดูดีกว่าผมจะต้องเก็บมาหมดอ่ะถ้าสมมติก็3 3 1 3 4ประมาณมันยังไม่ถึงแบบ30อันแน่นอนวันนี้คือยังไงก็ไม่ถึง มันไม่ถึงอะครับมันยังไงก็ไม่ถึงอะ วันนี้มีโอกาสน้อยมากที่จะสามารถอัพ Tank Top ให้เป็น กรอบม่วงได้ อันนี้เหรออันนี้ก็มีโอกาส อันนี้เอ้ยอันนี้ก็มีโอกาสเยอะอยู่ถ้าทำสำรวจไซตามะซึ่งต้องพูดก่อนว่าถ้าทำสำรวจไซตามะมันต้องค่อนข้างนานอยู่เหมือนกัน อันนี้เหรออันนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อันนี้ก็ได้อยู่ แต่ยังไงผมก็ว่ามันก็ยัง ยากโอเคอันนี้ได้อยู่ เฮ้ยใช้คนละอันกันด้วยนะ โอเคผมว่าผมได้แล้วล่ะผมจะมาโอ้แต่วัคซีนแมนเนี่ย เดี๋ยวจะเป็นอันนี้ผมว่าวัคซีนแมนแล้วกัน ผมเสียไปก่อน ไปครับเอา ไปครับสามหมัดปืนหมัดรัวๆมาทีนึง เมื่อกี้ได้อะไรมาไม่รู้โอ้ยเลยอันนึงแล้วทำไมมันต้องมาขาดอันนึงด้วยเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจ เดี๋ยวค่อยมาทำเรามาดูบอส1 2 3 4 5โอเคครบพอดีโกลเด้นบอล ไปครับ โอ้ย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 เกือบกดโดน พอไหม ไม่พอไม่เป็นไรครับเราทุ่มหมดตัวบอกแล้ววันนี้เราทุ่มหมดตัว อึ๊บไป โอ้ยังไม่หมด ผมก็ไม่เข้าใจ ไปครับไป โอ้เรียบร้อยโอเคเรา แล้วไงเราก็อัพได้แค่1อันใช่ปะใช่เนาะเห็นไหมเราก็อัพได้แค่1อัน ทำไงดีอ่ะ คือตอนนี้คือผมก็อัพยังไงดีมันผมก็ไม่เข้าใจ ผมไม่ได้ตุนเอ้ย ผมว่าผมมีแผนอะ ผมจะใช้skill มันยังไม่เต็มนะทุกคนถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยไอตัวเนี้ย มันเต็มที่45ป่ะ เสียไปเลย100,000ดูดิกว่ามันจะอัพขึ้นอ่ะ limit 7นะครับตัวนี้ limit 7ไม่ธรรมดาโอเคเดี๋ยวผมจะหาเวลามาหาชิ้นส่วนอัพ limit ละกันส่วนตอนนี้อยู่ที่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเองเท่านั้นอีกนิดเดียว หรือว่าผมจริงนะมันต้องมีอะไรผิดพลาดทางเทคนิค แล้วทำไมมันให้ผมอัพอ๋ออัพดาวได้เฮ้ยมี5อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับทุกคน5อันก็ถึงว่ามีเยอะอยู่พอควรแล้วก็ เดี๋ยว ไม่ก็ผมจะทำยังไงกับมันดีอะ คือมันจะอัพด้านล่างไงแล้วด้านล่างผมเนี่ย คือถ้าสมมติชิ้นส่วนบวกความเร็วไม่มีเลยนะของอะตอมิก ก็จะมีเป็นนี่ ของแทงท็อปซึ่งแทงท็อปก็ผมก็ไม่ได้เน้นความเร็วขนาดนั้น ก็ถ้าผมมาอัพอุปกรณ์เนี่ยผมมาอัพ โอ้ชิ้นส่วนก็ยากอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นตาเฉพาะเนี่ยครับเนี่ยกราฟเฉพาะเนี่ย มันจะต้องเก็บพวกนี้ด้วยนะ ซึ่งต้องพูดก่อนว่ากว่าจะเก็บครบเนี่ยก็ชาติหนึ่งแล้วนะชาติเศษ โอเคเดี๋ยวผมจะมาดู อัพไปแล้วอัพไปอัพไปแล้ว อัพไปแล้วอัพไปแล้วอัพไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้อัพ ผมจะอัพให้จีนอแล้วกันนะแต่ ต้องกระจายกระจายกันนิดนึงโอ้มันไม่ขึ้นเลยแทบไม่ขึ้นเลยอ่ะ คือจีนอผมเป็นตัวที่ค่อนข้าง เบาบางนิดนึง อัพไปครับมีอยู่แค่นี้เอ้าไม่พออีก อ่าฮะอ่าฮะอ่าโอเคประมาณนี้แหละแล้วก็เดี๋ยวจะพาไป นี่ก่อนจะท้าสู้ต้องมาท้าสู้ตรงนี้นะทุกวัน เก็บเหรียญยีนนะผมจะมาเก็บเหรียญยีน ได้ปะ จะได้เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้สังเกต โอ้ได้มาเยอะอยู่ กดไปครับกดไป นะครับอ่าฮะ โอเค เราก็จะได้ได้ของมาก็เยอะอยู่ ปิดทั้งหมดปะ นะผมได้ของมาเยอะอยู่นะคือผมได้ จริงๆก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ ไอชิปเนี่ยผมมีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่44อันต้องการประมาณ150ป่ะ อันนี้ก็ต้องการเท่าไหร่ก็ไม่รู้200หรือเปล่าเอ้ยเท่าไหร่50ป่ะอันนี้ต้องการ50ก็ต้องแค่อีกอันเดียวแต่อันเนี้ยมันต้องการโอ้เยอะอยู่ผมเอานี้ดีกว่า ละกันโอเคอันนี้2อันเป็น30โอ้เยอะเลยอ่ะผมเอาสัก7อันแล้วกันปึ้มไปทีนึงคือมันก็หมดตัวนั่นแหละ ผมขอท้าสู้กับมันดีไหมอ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมมาลองดูว่ามันพอหรือยัง นะครับว่ามันขาดอีกเท่าไหร่อ่ะผมก็ไม่ค่อยมั่นใจผมจะแวะมานะ นี่ตัวนี้ ผมจะอัพอะไรให้มันดีอ่ะผมว่า ไอตัวเนี้ยนะครับมันเน้นเลือดดีกว่า โอ้ อย่างละหนึ่งครับบอกเลยนะครับว่า วันนี้ก็อัพมันได้อยู่ จัดการ ผมไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ เพราะว่า มันมาด่านลึกแล้วอะครับผมไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่าไอ้พวกนี้ไอ้พวกผู้บุกรุก ที่เป็นพวก ลูกน้องของพวกราชา ราชา ทะเลลึก ไม่รู้ว่ามันเก่งโอ้ โดนโกลเด้นบอลผมสกัดดาวรุ่งไปทีหนึ่งก็อยู่อะครับ ได้มาอุ้ยอุ้ยเยอะเอ้ยก็ไม่ใช่เยอะนะเนี่ยเงินก็ไม่เยอะเลย ผมมีเงินอยู่เอ้ยผมมีเหรียญยีนอยู่อันนี้ไงเดี๋ยวผม เอาอันนี้แล้วพอได้ DNA แล้วพอได้ DNA ก็ยังไงก็ตัวเนี้ยผมบอกไว้ก่อนเลยว่า GG โอ้โหหนาวเหน็บ เอาไม่มีใครออกเลยนะทีมผมไปปุ้มปุ้ม ชนะโดนสะท้อนไป ไม่สะท้อนเดี๋ยวเขาเรียกว่า damage หลังไอ้นั่นนะเขาเรียกว่าอะไรคุณดูนะ ไม่ใช่สะท้อนแน่นอนโอเคไปครับ โอ้ยผมนึกว่าจะได้รับ ต้านทานไปครับ คือแบบแล้วเมื่อไหร่เนี่ยผมจะได้ไอ้นี่วะนี่ไงหีบ คืออันนี้ได้แน่นอนหีบวิจัยแต่ผมว่านะด่านนี้ยากแน่นอน ยากหรือเปล่าแต่ผมว่า Golden One ผมนะถ้า ulti ไม่ตายโดนแทงท็อปตบทีไล่ตัวก็น่าจะตายแล้วนะครับ โอ้ยตายโอ้ไม่เหลือซากโอเคเรียบร้อยเรียบร้อย GG easy GG easy แล้วครับ โอ้ยอีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ไม่เป็นไรเราเปิดฟรีมาหนึ่ง step ท้ายอ่ะโอ้โหได้แล้วตอนนี้ลิ้นผมพันไปหมดเลยนะผมรู้สึกตื่นเต้น มาครับเดี๋ยวมาจะฮีโร่เอ็กปีศาจเลยนะอู้หายนะบุกอีก อะไรนี่ มาครับเรามาให้เจนอนแล้วก่อนนะครับ เจนอนนะครับเราจะตึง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  เลือดเราจะเพิ่มขึ้นนะมาดูเลือดจีนอนตอนนี้ก่อนจีนอนเลือดอยู่ที่ 29,000แล้วกันนะครับ 29,000เลยแหละแล้วผมจะมาอัพดูว่าจีนอนจะเลือดอยู่ที่เท่าไหร่ ตุ่มไป โอ้โหเลือดมาขึ้นอะไรผมไม่รู้อะดูดิ เลือดอยู่ที่ 30,000 ขึ้นมา1,000 เดียวเดี๋ยวก่อน ตกใจเลยแต่ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้คะแนนเราเพิ่มมาเป็น 120,000แล้วครับแล้วก็หายนะบุกผมขอให้ครั้งนี้ได้อุปกรณ์ฟ้าแล้วกัน กดมาก่อนเลยนะครับมาครับ โอ้โหทีมเดิมทีมเดิมไปถึงทีมผมเนี่ยเล่นอะตอมิกกับแทงท็อปของเดิมๆเลยครับ คือแบบทำไมเอ้ยผมคะแนนเยอะสุดเลยนะ 47,000 ที่อันดับ2ก็จะมีเล่นเป็นบีดคิงกับโกลเด้นบอลพลัง โอ้เปลี่ยนแล้วเป็น 14,242 โอเคเริ่มเลย ลดเสียงแป๊บ เมื่อกี้ผมเกิดเผลอกดเพิ่มเสียงขึ้นมา โอ้ ผมว่า G-Not อ๋อนี่ไม่ใช่ G-Not ผมนี่หว่าผมเล่นไปเลย คือ G-Not ที่ผมเล่นอึดเพราะว่าผมจะเอาคอมันนะ คอที่เป็นว่าแบบพลังเสริมของมันนะครับคอมัน เพิ่มลูกไฟให้ผมนะผมจะได้อันติได้หลายๆครั้งตอนเริ่มเปิดเทอมเอ้ยเปิด turn มานะครับ เพราะว่าเวลามันตายก็ไม่ได้ใช้แล้วอีกอย่างนึงคือมันบางมาก คีนอสที่ในการ์ตูนก็เรียกว่ากระสอบทรายเหล็กอะครับ กระสอบเหล็กอะ ไม่ใช่กระสอบทรายเหล็กดิต้องเป็นกระสอบเหล็กอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นเหล็กใช่ไหมแล้วก็โดดอัดน่วมทุกครั้ง ไปครับเอ้า ตาเขานี่หว่านี่ราชาใต้ดินเขาตีค่อนข้างเบาในระดับหนึ่ง วัคซีนแมน วัคซีนแมน ตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่เก่งนะอย่าไปมองว่ามันไม่เก่งจริงๆตัวนี้เก่งนะครับกับบีดคิงบีดคิงก็เก่งนะ ทุบไปโอ้โห อะตอมิกผมล้าวนะครึ่งเกินครึ่งหลอดแล้ว โซดิคือพุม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 ไป จังหวะนี้ยังไง โอ้โหวน บีดคิงเนี่ยถ้า2ดาวแล้วตีกระดูกหักมันจะไล่ตีแบบนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมคือโหดมากแล้วถ้าบีดคิงตีแรงๆหน่อยนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่ากากเลือดอะ มาแทงท็อปผมต้องเอาหน่อยซะละเปิดอันตีนะมัน จะสร้างโล่ให้ทั้งแถวของมันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่บัฟดีมาก ขวนปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ่มโอ้ยอยากขวนเถอะเบามาก นะครับแต่จริงๆก็ขวนได้นะเพราะว่า มันเดี๋ยวลูกไปก็รีใหม่เทิร์นต่อไปไปครับโอ้วัคซีนแมนจัดการเรียบร้อย โอเคตอนนี้ผมก็ MVP ไปแล้วได้ชิ้นส่วนเขียวมาเป็นตี 3% ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาใส่ให้ใครดีนะ ไม่น่าต้องเอาไปใส่ให้ใคร ระวังหายนะบุกตอน 1:30 ก็ไม่น่าถึงเล่นถึงตอนนั้นหรอก โอเค ตอนนี้คือแบบว่า ชิ้นส่วนดีๆทั้งนั้นเลยฮะ ละผมมาดูกันว่าผมมีเท่าไหร่นะ โอ้เยอะมากพวกนี้นะถ้าผมเอามาแลก มันเยอะอยู่เหมือนกันนะไอ้พวกเนี้ยเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บแลกให้หมดเลยมันไร้ประโยชน์แล้วอะคือ มันเป็นชิ้นส่วนเทาอะเนาะ จริงๆอาจจะมีประโยชน์ช่วงแรกๆนะช่วงแรกมีอยู่ส่วนของพวกนี้ ย่อยทิ้งให้หมด เฮ้ยผมย่อยทิ้งทำไมผมไม่รู้มันดีหรือเปล่านะผมย่อยไปก่อน ผมมีอยู่ประมาณนี้ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวมันจะมี3มันจะมี4ที่มันเป็น เขาเรียกว่า4อันที่สามารถแลกด้วย แคป คือ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคน ผมอยากได้เสื้ออะตอมิกใหม่คุณดูเสื้ออะตอมิกดิ ต้านทานบวก 3% หรือไม่ก็เอาเป็นกางเกงบวกเลือดก็ได้หรือไม่ก็เป็น อะไรก็ได้คือตอนนี้คือเอาหมดถ้าสดชื่นเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแต่ขอร้องนะอย่าเอาป้องกันมา ผมจะซื้ออะไรดีผมซื้อได้นะผมซื้อ300เลยผมซื้อเสื้อก่อน โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ของดีจัดนะครับเมื่อกี้ทุกคน คือมันเป็นชิ้นส่วนฟ้าเว้ย เนี่ย คุณดูนะ ดู โอ้โห อึ้งดิ อึ้ง อึ้งมาก ผมเนี่ยอึ้ง บวกเลือดแบบสลัดแบบมันเยอะเกินไปบางทีอะผมยอมรับไม่ได้ บวก 6,000 อะผมใส่เลย ปุ่ม ส่วนเมื่อกี้ผมได้เสื้อตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมที่ ใส่ tank top ปะ ที่ผมใส่ tank top ไปตัวไหนนะนี่ใช่ไหมเออวัคซีนแมนอะโอ้วัคซีนแมนนี่เอ้ยไม่ใช่ วัคซีนแมนก็เอ้ยใส่ให้วัคซีนแมนอะโอเค ทีมแข็งแกร่งขึ้นมาในระดับหนึ่งดู tank top ผมเลือดเท่าไหร่ 72,000ครับ บอกเลยนะครับ หลอดตันแน่นอนทะลุหลอดมาดูอันดับผมแล้วกันว่าผมอยู่อันดับอะไร มันอันดับหรืออันดับนะครับลำดับอันดับอันดับนั่นแหละโอเคเฮ้ย6 ล้านแล้วเหรอ คือถ้า ไม่เข้าใจก็ย้อนไปดูคลิปที่แล้วผมเข้ามาดูคนนี้น่าจะประมาณ5.9 ล้าน ขึ้นมาวันเดียวเหรอ วันเดียวขึ้นมา100,000เลยเหรอโอ้เยอะจัดเลยนะเนี่ยคนเนี้ย เดี๋ยวก็เล่นทีมหลักของเขา โอ้เนี่ยทีมหลักของเขาจริงๆด้วยนะครับไม่ใช่ทีมหลักของเขาแหละโอ้บีดคิงนะครับบีดคิง เดี๋ยวดูบีดคิงเขาหน่อย บีดคิงเขามีประมาณ6 ดาว 6 ดาวนะครับแล้วก็โจมตี 160,000นะเฮ้ยโหดโอ้โห เห็นเป็นระดับ SR แบบนี้นะครับ แต่บอกเลยแค่ตัวเดียวก็เอาทีมผมล้มแล้วนะครับ โอเคผมอยู่ระดับ 3,200 พันด่านอยู่ระดับที่ 3,700ตัวละครสุดแกร่งอยู่อันดับที่ 3,300 กิลไม่มีครับ อนาจใจ จริงๆผมสามารถเลือกกิลได้แล้วนะแต่ไม่เอาดีกว่า โอเคมาดูที่ลานประลองกันดีกว่าทุกคน ลานประลองก็จะประมาณนี้อยู่ระดับเดิม แต่วันนี้คือผมจะมาแก้แค้นพี่สเน็กที่มันล้างแค้นผมอะคือแบบคือมันฆ่าผมได้ไงผม แบบยอมรับไม่ได้เข้าใจไหมทุกคนผมเสียใจอะ รอไม่ช้าไม่รอช้าครับบุกโจมตีทันที มันเป็นตัวที่แบบ มันจริงก็โกงอยู่นิดนึงนะแต่ คือที่เจอในวันเนี้ยมันโหดเกินไปมันตีแรงมาก นี่ไล่โจมตีดูดิ ดูมัน tank top ผมครับไม่รอช้าพุ่งเข้าไปปูบ tank top โอบรัดไปทีหนึ่ง 18,000แล้วฉกไม่เข้าเลยครับ ฉกอีกทีหนึ่ง โกงเกินโกงเกินหนอต้องสั่งสอนพวกโกงหน่อยโอ้โหดูมันดิ ผม ulti ด้วย คือไม่รู้แหละมันไม่ค่อยได้ใช้ ulti ก็ ulti ไป เอ้ย เอ้ามันไม่โดนกัดก่อนเราอะ จริงๆทุกการขยับเขยื้อนของฝ่ายศัตรูนะครับ จะติดนะจริงๆมันควรติดอะมันควรติด โอ้โกลเด้นบอลผม RIP ไปแล้วอะ มาดีมาดีสเน็กเหรอสเน็กก็สเน็กเธอสเน็กก็สเน็กเธอสเน็กเดี๋ยวก็เจอสอะตอมิกอะตอมิก10,000อะครับโอ้ย มาครับต่อที่ยังมีคอจีนอนก็ยังสู้ได้อยู่มั้ง คอจีนอนก็ไม่ได้ทำอะไรนะผมเปิด ulti แค่ตัวเดียวคือแทงท็อปตุ้ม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  แทงท็อปผม ไปไปโอ้ย ไม่สะเทือนอก ไม่สะเทือนเลยครับไม่สะเทือนน้ำสะเทือนบกโอ้โหโอ้คุณพูดอะไรโอ้โหสเน็ก ลงไปคุยกับรากมะม่วงแล้วหนึ่งจังหวะโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมันแรงเกินไปนะผมสำหรับผมว่ามันแรงเกินไป อุ้ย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 ยังมีโล่กันอยู่แล้วดูมัน ulti ดูมัน ulti โอ้โห โอ้โหโคตรเลยว่ะ ผมโคตรไม่ไหวกับมันเลย เดี๋ยวขอจัดทีมใหม่นะ นี่ อยู่นี่อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เอาอะตอมิกอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ดีไหมแล้วก็จีนอสอยู่ตรงนี้ มันก็ไม่ดีนะเพราะว่าจีนอสเนี่ยมันก็ เปลี่ยนมาแบบนี้ดีกว่านี่ โอเคได้อยู่ทีมนี้ผมว่า คือเมื่อกี้อีกแค่นิดเดียวนะอีกประมาณนิดนึง เลือดของสเน็กอยู่น่าประมาณ 8-9 พัน ผมเอามันอยู่แน่โอ้โหแล้วผมจัดทีมแบบนี้ผมจัดทีมผิดนี่ว่าโอ้โหจบกัน จบกัน ผมก็ไม่มีสติเลยอ่ะ แต่ผมจะลองเปิด ulti ดูดิว่าจะเข้าไหมไม่เข้าเลย เฮ้ยตัวนี้ถ้า ulti เข้านี่เข้าแรงอยู่นะประมาณ 20,000 ต่อเป้าหมายรายเดี่ยวอ่ะเฮ้ยแต่ไม่เข้าเลยโอ้โหจะโกงไปไหน ดูดิแม่งไล่ฉกอ่ะ คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอไล่ฉกคนอื่นนะฮะ เฮ้ยสู้ไม่ได้นะพูด ดูดิมันฉกที่โอ้โห แล้วดูมันจะฉกใครโอ้โหยังไม่ได้ไล่ฉกคนอื่นครับ อ่ะ ผมจะ ulti ดีไหม ulti เลยด้วยคือ ulti มันจะเบาหน่อย14,000ไล่ฉกอีกไล่ฉกอีก ฟันไปฟันไปฟันธรรมดาไป แล้วก็พุ่งไปพุ่งไปติดไฟติดไฟไปดิ ผมเปิด ulti เลยจริงๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากอาจจะประมาณติดไฟเผาไหม้ไหมเผาไหม้จริงจะติดเผาไหม้ ทำประโยชน์ก่อนตาย ไม่นะสเน็กไม่โอ้มึงติดมึงขอโทษขอโทษที่ใช้คำหยาบคือแบบ ulti เลือกตัวได้ดีมาก ไปไป คือเมื่อกี้ผมไม่เข้าใจเขาเลือกแบบ เลือกตัวได้ดีมากอะจะ ulti ใส่ใคร ulti ใส่ โอ้โห มาเลย ไม้เต็มที่ ไม้เต็มที่เลยโอ้มันสู้ไม่ได้เลยนะจริงๆสู้กับบัตรไม่ได้เลย ทำไมสู้ไม่ได้ เฮ้ย สู้ไม่ได้ ผมมาฮีโร่เอ็กปีศาจดีกว่า ก่อนจบคลิป คลิปนี้ก็รีวิวเยอะอยู่เหมือนกัน มาสู้กับอะตอมิก ยังใช้ตัวฟรีเหมือนเดิม เอาเลือดเราลืมไป นี่ โอ้ 40,000 เลยเหรอ มาดี มาดี แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งเป็น ผมไม่ใช้เฮมเมอร์เฮดแล้ว เฮมเมอร์เฮดมัน น่าเบื่อครับ เราเล่นแล้วมันเราเบื่อ เราก็จะใช้เป็นคามาริวคี ชื่อแปลกๆแล้วเนี่ย คามาริวลีหรือเปล่า โอ้เจอกับอะตอมิก อะตอมิกมัน ulti รวมบอกเลยสะเทือนโลกครับ มาลองตีธรรมดาไปก่อน พุ่งพุ่งโอ้โห และก็ ulti ไป ไป พุ่ง โอ้ย เข้าแรง แรงจัด แรงจัดประหลัดบอก ทุบอีก ทุบอีก ทุบได้ทุบดี ทุบได้ทุบดี แล้วก็ตีธรรมดาไป 400 แทบไม่สะเทือน โอ้โห เฮ้ย ulti เบาเกินบางทีอะ พุ่งพุ่งไป และก็ดันพุ่ง โอ้ ไอ้บ็อกซิ่งแมนผม บูบ็อกซิ่งแมนผมโหด ไปครับ เรียบร้อย critical ด้วย คือแบบ โอ้ damage ล่อไป 100,000 150,000 ถือว่า damage เข้าน้อยกว่าตาที่แล้วนะ ตาที่แล้วเข้า 300,000 หรือเปล่าผมลืม ไปครับ ด่านที่ 27 ปึงมาเจอวัคซีนแมน ไอตัวนี้คือตัวอะไร ผมไม่รู้เหมือนกันนะ คือมันถือไม้กระบองหรือเปล่า ใช่ มันถือไม้ มันเหมือนลิลลี่นะ แต่มันไม่ใช่ลิลลี่ เดี๋ยวมันเป็นผู้ชายอ่ะ ใคร เมทัลไนท์ ไม่ใช่แล้ว บ้าแล้ว กระบองเหล็กเหรอ อาจจะเป็นกระบองเหล็กก็ได้นะ ไม่ใช่ โอ้โห กระบองเหล็กบ้าอะไรจะเป็นแบบนี้ โอ้โห นี่ โอ้ แต่แทงท็อปมาสเตอร์ผมก็ต้องเอาออกดิ แทงท็อปมาสเตอร์ผมแค่ 20,000 โอเค ไม่เป็นไร เจอ 40,000 เข้าไปก็หนาวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอาตอมิกไปด้วย โมเมนต์ไรเดอร์อยู่ตรงนี้ โอเค ซีนอตคอหลักของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วกัน โอเค ประมาณนี้ 150,000 ไหวอยู่ ไป วันนี้แทงท็อปผมไม่ได้ลงงานนะครับ แทงท็อปผมนอนอยู่บ้านเล่นๆ ให้แทงท็อปร่างโคลนนิ่งออกไปแทน โอ้โห มันทุบมุมเมนผมเลยอ่ะ คือมันไม่เลี้ยงอ่ะ นี่ไงฉกไปดิ มา ผมต่อยธรรมดาไป ตุ้ม โอ้โห 15,000 ถึงมาต่อยเท่าๆกับตัวเก่าผมเลยนะ เอ้ย ฟันไป ฟันไป ให้มันรู้ ให้มันรู้ ว่าตอมบิกผมก็ฟันเป็น มาดิ มาดิ ไป ไปครับ โอ้โหนะ เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว มาครับ บอลพลังงาน พุ่ง โอ้โห เจ็บไปทั้งหัวใจ เธอทำได้ยังไง อันตีไปครับ โอ้ยเข้า19,000แทงท็อปก็พุ่งไปซัดหน้าไปหนึ่งหมัด แล้วก็ยิงไปครับโอ้โหโอ้ย เออเฮือติดไฟตายเออเฮือ โอ้ยวัคซีนแมนมันไม่มันตีแรงอยู่นะเนี่ย โอเคฉกไป แล้วอุ้ยโอ้โห สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอ้ยผมไหวอยู่ สเน็กมันไล่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกิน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  เกินไปเกินไปเกินไป โอ้โหเดี๋ยวผมขอเล่นใหม่อีกรอบนะผมขอเอากุลบอลไว้ด้านบนเอาสนิกไว้ตรง ด้านล่างสุดเลย เอาไหมเอาไหมแบบนี้แบบนี้แบบนี้ดีไหมดีดิมันได้อยู่แล้วมันแน่อยู่แล้วมันแน่อยู่แล้วจัดทีมแบบนี้ก็เห็นผลกันชัดๆอยู่แล้วนะทุกคน โมเมนต์เดอร์ผมไม่ทันอะไรเดี๋ยวก็ตายครับผมดูแล้วเนี่ย อันติไปครับทุ่มทุ่มติดคิติคอนเมื่อกี้สเน็กก็ปึ๊บแขนเนี่ย โอ้ยโดนไป20,000เนี่ยแค่เธอแรกนะก็เสียหายไปเยอะอยู่เหมือนกัน แล้วติดไฟตายนะดูนี่ไง โอ้ยเนี่ยมันแบบสะท้อนทั้งทีมเลยอ่ะ โอ้โห เก็บหมดทั้งทีมนะจะสังเกต โอ้ยบอลพลังงานมาทีนี้โอ้โห หายไปครึ่งจักรวาลครับพี่น้องมาจังหวะนี้ยังไงก็พุ่งไปต่อยธรรมดาไปทีนึงและก็ทำการสเน็กปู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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงแรงเอ้ยยิงแบบอะตอมิกปาด และก็อู้อะตอมิกผมไม่ได้ทำหน้าที่เลยอ้าว เฮ้ยอ้าวไม่ตายด้วยมาดิชนะใสๆหัวใจสี่ดวง160,000ถือว่าเป็น damage ที่ไม่เท่าไหร่ มาครับต่อไปเจออะไรต่อไปผมสู้ไม่ได้แล้วล่ะ จากลักษณะแล้วมันผมเล่นตัวฟรีหมดเลยนะ เจออาชูล่าคาบุโตะครับโอ้โหเฮ้ยผมมีของรางวัลที่จะต้องไปรับ แป๊บนึงนะผมไปรับของรางวัลก่อน รู้สึกว่าจะเป็น เฮ้ย ลุ้น เพิ่มความเร็ว30เลือด6,000เดี๋ยว มันเป็นโบใช่ป่ะถ้าผมไปบวกให้วัคซีนแมน โอ้โหไม่ได้ เพราะว่าวัคซีนแมนมีของอยู่แล้วดูนะ เนี่ยวัคซีนแมนมีของอยู่แล้วนะ ซึ่งก็ไม่เหมาะสม แต่สิ่งที่เหมาะสมนี่ก็คือนี่ครับ เพราะว่าถ้าใส่ให้นี่ก็ไม่ได้นี่ต้องใส่ให้นี่อย่างเดียว หรือนี่ไม่ได้ไม่เอาเอานี่แล้วกัน ไปนี่ได้ใส่ของฟ้าครั้งแรกนะครับ โอ้โห 15,000 ผมจะสัญญากับด็อกเตอร์ส แตนแล้วว่าสักวันหนึ่งอ้าว ฉันไม่เคยเจอใครที่เก่งอย่างนี้อาจารย์สามารถมาก่อนนะครับ มันมีอะไรต้องทำอีกก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะ พลังบวกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคผมมาดูนี่ก่อน โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องผมด้วยขอบคุณที่รับดูคลิปจบบ๊ายบายครับจุ๊บๆบ๊ายบายบ๊ายบาย.